พ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับคุณพ่อชื่อหยังครับพ่อ
<laughs> สีสนิท
คุณพ่อสนิทเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพ่อสนิทนะครับเมื่อนี้พอดีผมผ่านมานะครับที่จังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อผ่านมาจังหวัดเลยก็เลยเห็นอีพ่อเพิ่นนั่งเฮ็ดผีตาโขนนะครับก็เลยเห็นและสะดุดตาต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกครับที่ที่ที่เห็นอ่าอีพ่อเพิ่นเฮ็ดผีตาโขนก็เลยอยากมาสัมภาษณ์ให้พี่ให้น้องได้ฟังไปพร้อมๆกันครับว่าเพิ่นคือได้มาเฮ็ดผีตาโขนอีพ่อครับ อีพ่อสนิทขออนุญาตถามนะครับพ่อสนิท
ว่า
อีพ่อสนิทเฮ็ดผีตาโขนนี่เฮ็ดเป็นอาชีพเลยบ่ครับ
ครับผม
เฮ็ดเป็นอาชีพเลยบ่
เฮ็ดเป็นอาชีพ
ครับ
ว่ารับจ้างเพิ่นมาเฮ็ด
รับจ้างเพิ่นมาเฮ็ด
แม่น
อีพ่อเฮ็ดได้จักปีแล้วครับเนี่ย
สามปีสี่ปีแล้ว
สามปี ให้ขออนุญาตถามอีพ่อนี่ให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นชมเฮาอยู่ขนาดนี้นะพ่อ อีพ่อที่มาที่ไปจังไดคือได้เฮ็ดผีตาโขนเป็นพ่อ
เพราะว่า
เว้าสู่ลูกสู่หลานฟังแหน่
เฒ่าแก่เพิ่นไปพาไปให้เฮ็ดแต่ก่อนก็เฮ็ดงานยุ่มเพิ่นเอาไปมาเพิ่นให้เฮ็ด
อยู่กับเฒ่าแก่
ปิตาขอนอยู่กับเฒ่าแก่
ครับ
เฒ่าแก่เลยหัดให้
ครับ
เพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นแต่เพิ่นพาไปเบิ่งนำบ้านนำหม้องนั้นหม้องนี้ไป
อืม
แล้วเราก็เบิ่งเป็นตัวอย่างมาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
ครับ
เฮ็ด ได้เราก็พัฒนาขึ้นเอง
ครับ อ๋อ พ่อเบิ่งแบบเขา
เบิ่ง
จากการเบิ่งแบบเขากับกับกับเจ้านายเนาะ
แม่น
เสร็จปุ๊บพ่อก็เลยพัฒนาขึ้นเอง
แม่น
พัฒนาจากครูพักลักจำเนาะ
แม่น
วัสดุอุปกรณ์ที่ที่คุณพ่อใส่เฮ็ดผีตาโขนนี่อีพ่อใส่หยังเฮ็ดนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบ้างพ่อ
ไอ
ที่ผมแนมเห็นอยู่นี่ครับ มีอุปกรณ์หยังแหน่พ่อคร่าวๆครับนี่
เอออันนี้คือกระดาษอัด
กระดาษอัด
กระดาษอัด
ไม้อัดเท่านี่บ่
ไม่อัดกระดาษอัดเนี่ยแผ่นนะบ่
อืมอ๋อแผ่นอัดเนาะพ่อเนาะ
แผ่นแม่กระดาษอัดนั่นเขาเอิ้น
ครับ อันนี้หยังครับนี่
หวด
หวดหนึ่งเข่านี่บ่
หวดหนึ่งเข่า
หวดหนึ่งเข่า
แมน
โอ้ยอีพ่อเฮ็ดเฮ็ดงามอีหลี คือรูปแบบต่างๆเนี่ย ความผมต้องบอกครับท่านผู้ชมต้องบอกว่ามีความเป็นศิลป์ นะครับ ดูแล้วรู้สึกว่างดงามมากๆครับ ผมถามเนี่ยว่าอีพ่อเคยเรียนศิลปะมาบ่
บ่เคย
อีพ่อคือเฮ็ดงามแท้
เอาก็เฮ็ดไปตาม
ตาม
อย่าง
แนวความคิดของเจ้าของ
แม่นครับ
อ
อันนี้ก็ความคิดของเจ้าของนี่ก็ได้นะ
ืม ครับ แต่ว่าอีพ่อเริ่มเฮ็ดมาเป็นจริงเป็นจังก็คือว่ารับจ้างเฒ่าแก่เนาะสามปี
แม่น สามปี
ครับ และผมขออนุญาตถามคุณพ่อหน่อยว่า เฮ็ดจังซี่นี่อีพ่อเฮ็ดขายให้ไผเอาไปส่งไผหรือว่า เจ้านายจ้างให้เฮ็ด
เจ้านายจ้างให้เฮ็ดแล้วเจ้านายนี่เสียไปขายไปขายอยู่เชียงคาน
ขายอยู่เชียงคาน
ขายอยู่เชียงคานให้พวกฝรั่งพวก
อ๋อพวกพวกฝรั่งเขามัก
แมน
เขาชอบ
ต่างประเทศเข้ามา
ครับ
เข้ามาซื้อไปซื้อไปแต่เฮาก็เฮ็ดบ่ทันไง
เฮ็ดบ่ทัน
ผู้เดียว
คือคือง่ายๆว่า ชีวิตอีพ่อเนี่ยตื่นขึ้นมาเนาะเมื่อได้ว่างก็คือว่ามานั่งอยู่บนนี้เนาะครับเนาะ
อยู่ทุกมื้อ
มาคือมันอยู่ซุมื้อ
อยู่ทุกมื้อ
ครับทำทุกวันเลยมีอีพ่อมีมื้อหยุดบ่
ทุกวัน บ่มีหยุดในโต
ครับแล้วทีนี้ถามเนี่ยว่าเฮ็ดงานขนาดนี้นี่ต้องบอกว่าพี่น้องต้องบอกว่างานฝีมือคักอีพ่อได้เงินเดือนหลายปานใดพ่อขออนุญาตถามนะพ่อเด้อ
เอาเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ให้ได้แล้ว
ตอนนี้คือคือว่าสั่นครับ
ตอนนี้เพิ่นให้หกพันนึงเพราะว่าเขาก็เฒ่าแล้วแก่แล้วจักไปเฮ็ดหยัง
เฮาเฒ่า ครับแต่กี้
ก็ แต่ก่อนก็เพิ่นให้แปดพัน
แปดพัน
แล้วพอดีโควิดมาแล้วเพิ่นเลยขอลด
เพิ่นก็เลยลดลงครับคันเพิ่นลดลงอีกปีหน้าจาก
บ่
หกพัน
มันเป็นไปบ่ได้
เหลือห้าพัน พ่อยังสิเฮ็ดบ่
บ่มีมี เพิ่นสิขึ้นให้ไง
อ๋อเพิ่นจะขึ้นอีก
หลังปีใหม่นี่ขึ้นแล้วเนี่ยขึ้นแปดพันคือเก่า
ครับ แปดพัน คือเก่า
เพราะว่าโควิดมันหาย
อ๋อแต่ว่าหลังจากที่โควิดเฒ่าแก่ก็เลยลดลงมานิดนึงก่อน
แมน
เราจะขึ้นให้ แปดพัน คือเก่า
แมน
โอ้ยครับ ทีนี้อีพ่อผีตาโขนนี่ มีที่ไปที่มาจังไหนพ่อพ่อเว้าสู่ฟังแหน่เพื่อเป็น
นี่ อันนี้มัน
แนวทางให้ลูกให้หลานแหน่พ่อ
อันนี้มันอยู่ด้านซ้ายไงงานผีตะโขนด้านซ้าย
อืม
เขาที่จัดทุกปีไง
เป็นประเพณีทุกปีของจังหวัดเลยเพื่อด้านซ้ายเนาะพ่อเนาะ
แม น แมน
ครับอีพ่อพ่อเกินเว้าเรื่องเล่าผีตาโขนความเป็นไปเป็นมาให้ฟังแหน่พ่อ
ตะโขนนี่คือว่า
เอาเอาซ้ำอีพ่อหูไหม
อันนี้มันผีตะโขนนี่คล้ายๆกับพระเวสสันดรไงเนี่ยคล้ายๆกันนะมากับพระเวสสันดรที่มาเขาไปให้ผีตะโขนเข้าเมืองไง
อืม ครับ
แล้วเขาเอิ้นผีตามคน
อืม
ผีตามคนเนาะให้พระเวสนะ ผีตามคนมาส่งเอาไปมากลายเป็นผีตะโขนไง
ครับ
เพิ่นเลยเอิ้นผีตะโขนแต่ก่อนผีตามคนนะ
อืม ผีตามคน
อ่า
ทีนี้เขาเรียกผีตาโขน
แมน
เสร็จปุ๊บขออยากถามอีพ่อนะว่าถ้าเราขายเนี่ย ขายยังไงพ่อเนี่ย
อันนี้
แพงบ่
หัวนี้อยู่สองพันห้า
สองพันห้าส่วนมาก
ครับผม
คนต่างชาติเขานิยมเหรอพ่ออืมสองพันห้า
แมน แมน
ผมขออนุญาตถามหน่อยว่าพ่อใช้เวลาในการทำผีตาโขนเนี่ย สร้างทีใดในแต่ละหัวเนี่ยใส่เวลาจากมืออีพ่อ
อันนี้มัน
ถ้าพ่อทำจริงๆเลยพ่อใส่เวลาจากมือครับ
อันนี้มันคือว่ามันมีพิมพ์เนาะเขาเฮ็ดพิมพ์ออกมาเนาะ เพราะว่าเขาเฮ็ดออกไปแล้วเขามีพิมพ์ออกมาเฮ็ดให้แบบนี้เขาเลยแปะ
ครับ
มันยี่อยู่สำเร็จออกมาอยู่สองมือไง
ครับ
สองมือเด้ยังมือนะ
สองมื้อ
อืม
ได้โอ้ถือว่า ผมขออนุญาตถามหน่อยว่าแรกๆที่อีพ่อเฮ็ดผีตาโขนแรกๆเลยนะครับที่เฮาฝึกหัดที่อีพ่อฝึกหัดนี่อีพ่อเฮ็ดยากบ่ครับ
โอ้ยากยาก
เฮ็ดยากเราใช้เวลาหลายมื้อบ่
ถึง หลายถึงที่เจาะตานี่ก็ไม่ธรรมดาเด้อ
อื
เจาะตาเนี่ย
ม ต้องใช้ความประณีตนะพ่อเนาะ
เจาะ เผลอๆทั้งมือเฮามันสบานจิกซอเด้
อืม
เนี่ย
ครับ
สบานพวกพวกเคียงมือนะ
แล้วอีพ่อคิดว่าสิเฮ็ดผีตาโขนได้อีกจักปีครับนี่
เอาเดี๋ยวแต่เฮ็ดไปอย่างนี้เนาะ
<laughs> เฮ็ดได้เรื่อยจนว่ามีแห้งนะครับเนาะ
แมน
อืมวันนี้ก็ต้อง
เฮ็ดไป มันก็
ขอบคุณคุณพ่อสนิทเนาะครับเนาะที่ให้ความรู้เรื่องผีตาโขนหยิบตัวนั้นลงให้ชมนะนิดนึง
นี่วะ
ครับงามๆนะพ่อโอเค
ไม่ต้องงาม
อ่าอีพ่ออ่าอีพ่อนั่งเลยพ่อครับถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยอ่าหัวตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้มันพันสาม
เอาทำไมถูกกว่าพ่อ
มัน
หรือแล้วแต่ลวดลายเนาะ
มันลวดลายไง
อืม
หัวนี้พันห้านะหัวทองนะ
หัวทองพันห้า
มันมันเป็นไม้มะพร้าวไง
อ๋อครับ
มันเป็นไม้มะพร้าวของแท้ไง
อ๋อ ต้องบอกว่าเป็นงานฝีมือนะครับท่านผู้ชมเนาะผมต้องบอกว่าพ่อครั้งแรกครับ
อืม
ครั้งแรกที่เคยเห็นอีพ่อเฮ็ดตัวเป็นๆอยู่นี่ครับ
หาก็เห็น
<laughs> นะครับอ้าวพ่ออ่ะ
อ่า
ครับอ้าวพ่อเก็บไว้อ่ะพ่อไว้นี่ก่อน
เออ
ไว้นี่ก่อน
มันยากเหรอ
นะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับในการเฮ็ดผีตาโขนจากคุณพ่อสนิทเนาะพ่อเนาะ
เออ
อ่ะพ่อสุดท้ายลาท่านผู้ชมเนาะพ่อเนาะเอาครับสวัสดีครับ
ครับ